อ้าว สโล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 เอากราบสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Songsakarn CM นะครับ วันนี้จะมาทำเอ้ย Songsakarn CM ก็แหมเปลี่ยนชื่อไปตั้งนาน เออถูกอันนี้ เอออู้ถูกแล้ว อ่าช่วงนี้เบอร์เบอร์นะฮะนี่นะครับวันนี้จะมาทำปราสาทเมรุมาศนะครับ สลักเมรุลอยนะครับ วิธีทำนะครับ ตัดกระดาษสี่เหลี่ยม นี่เลย ตัดกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับ ตามนี้เลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ จากนั้นเราก็เอาไม้ลูกชิ้นนะครับ วิธีก็เอาไม้ลูกชิ้นมาต่อนี้แล้วก็ ใส่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย จัตุรัสเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ แหลมขึ้นไปเลยมาติดชนกันนะฮะ นี่มันติดชนกันเลย แต่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ อืม ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นภาพนะมันยังเป็นโครงอยู่เดี๋ยวรอติดกระดาษเสร็จนะครับ โอเคนี่จะเป็นเสาแล้วสี่ต้น ออกเขียวๆนะเดี๋ยวต้องทาสีขาวทับอยู่นะครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวทำเตะเสร็จกระดาษปุ๊บเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่คือการทำยอดปราสาทนะครับเป็นแบบรูปแบบฉัตรนะอันนี้ผมทำแบบกากๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบเอาสวยอะไรมากนะครับ อันนี้มันเป็นงานแบบงานเผานะครับ แค่มีรอยกากๆนะครับอันนี้ทุกคนก็สามารถเอาไปทำแต่งให้มันทำให้ดีมากขึ้นสวยๆได้นะครับแต่ผมทำกากๆนะ ขั้นตอนแรกนะครับตัด กระดาษลังนะครับหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้ยาวๆมาหนึ่งขีดนะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมนะครับ หากระดาษที่มันเป็นเส้นๆนะครับตัดไว้นะฮะ ทำการแปะกาวตรงนี้ก่อนนะฮะ ส่วนตรงนี้ ส่วนต้นที่เราจะม้วนนะฮะส่วนเริ่มต้นของการที่จะม้วนนะฮะ แปะไว้ เห็นไหม แปะไปนะฮะ แล้วก็ม้วนนะฮะ ก็จะได้เป็นวงกลมนะฮะ ให้ผู้ชมทำดีๆนะครับแต่ผมทำแบบกากๆก่อนอื่นตอนม้วนนะครับให้ติดตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ เริ่มเป็นวงกลมแล้ว ให้ทำจริงๆ ให้ท่านผู้ชมตั้งใจทำนะครับ แต่ผม จะทำกากๆนะครับ พอม้วนจะครบรอบวงแล้วก็ทำการติดกาวตรงนี้นะฮะ กาวอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้กาวร้อน นี่ก็จะเป็นในรูปแบบวงกลมแล้ว อืม ไม่ค่อยเห็นนะ กล้องมันโฟกัสยากหน่อย นี่ฮะ จะเป็นรูปแบบวงกลมแล้ว โอเค จากนั้นก็ทำการ ตัดนะฮะ จึ๊บ เรียบร้อย ถ้ามันวงกลมไม่สวยก็ดัดๆมันหน่อย โอเค ได้แล้ววงกลม นี่ทำแบบกากๆครับ ทำค่อยๆทีละลดขั้นลดการตัดไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกก็ตัดไอ้กระดาษลังเป็นแท่งยาวๆก่อนนะครับ แล้วค่อยสั้นลงสั้นลงนะครับ ก็จะได้ม้วนตามนี้นะ ก็จะได้เล็กลงเล็กลงเป็นฉัตรแบบนี้ เห็นไหม อืม นะท่านผู้ชมทำสวยๆนะ ผมมันทำแบบกากๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันงานรีบ อืม ไม่ใช่งานขายนะครับ เป็นงานเผา อืมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าทำ ถ้าตั้งใจทำสวยๆ มันจะออกมากลมเป๊ะแล้วก็สวยมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ตัดเป็นมีวงเวียนครับ ก็ ตัดนะฮะ เป็นวงเวียนแบบนี้ก็ได้นะครับ วงกลมแบบนี้นะฮะ สมมุตินะ อันนี้สมมุตินะ วาดแบบกัน นะฮะ เจาะดูตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ วาดสัก สมมติยอดสักเก้า เก้าชั้นนะ ก็ อันชั้นแรกก็ต้องวงใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตรงตรงกลาง แล้วก็ค่อยเล็กลง เล็กลง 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 แล้วก็เล็กลงนะครับ สมมุติ อันนี้สมมุตินะ แล้วก็ตัดตัดกันนะครับ ถ้าใครใช้มีวงเวียนก็ใช้นะฮะ แล้วก็มาสอดตามนี้เลยครับ แล้วก็ติด กระดาษบริเวณแถวนี้นะฮะ มันจะออกมาเป็นกลมๆแล้วก็ติดกระดาษแถวตรงนี้ เนี่ย ตรงรอบวงมันครับ ก็จะได้ม้วนแบบประมาณนี้เลย โอเค ตามนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะเก็ตกันนะครับ โลโลครับ อย่าเพิ่งสอนอะไรอย่างเว้นใต้คลิปเม้นนะครับ เม้นใต้คลิปนะครับ ตอนนี้นะครับ คลิปวิดีโอเรามาถึงสิบ สิบนาที ขอ ขอถึงสิบนาทีก่อนนะครับ ต้องช่วงนี้หิวเงินครับ ต้องหาตังค์หน่อยนะครับ จะทำปราสาทปากกาบาลใหญ่นะครับ โอเคครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีใจไปก็ให้มีโชคนะครับ ใครที่ดูจบคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรอย่างให้ตัวเองนะครับ อยากให้สอนอะไรอย่างนะครับ อย่าลืมเมนใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อ่า ก็ชมภาพ อ่า ปราสาทปากกาบาลจำลองไปก่อนนะครับ จะเป็นการแต่งรูปแต่ละเฉดสีนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ